ประวิตรโดนเข้าแล้ว งานนี้มีหน้าหงาย ซัดแหลก รักษาการนายกเหมือนหนีเสือปะจระเข้ เกรงต้องอุ้มผู้นำรับแขกเอเปก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นางสาวชยาภาสินธุไพร รองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องฝ่ายค้านปมดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นผู้รักษาการนายกแทน ว่าประเทศไทยเหมือนตกอยู่ในสภาวะนี้เสือปะจระเข้ ไม่หลุดพ้นจากการครอบงำของกลุ่มอำนาจสามปอได้เลยการมีพลเอกประวิตรรักษาการนายกไม่ต่างจากพาประเทศเดินถอยหลังเข้าคลองอีกครั้ง นางสาวชยาภากล่าวว่าภายใต้สถานการณ์และวิกฤตรอบด้านที่ท้าทาย ความเชื่อมั่นและความสามารถของผู้นำประเทศเป็นคุณสมบัติสำคัญที่จะนำพาประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตที่รุมเร้าไปได้ โดยเฉพาะการประชุมเอเปกที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า พลเอกประวิตรไม่ได้อยู่ในสภาพหรือมีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมได้ แต่เกรงว่าอาจจะกลายเป็นภาระให้กับประชาชนและคนรอบข้างแทนหรือไม่ ทั้งสภาพร่างกายภายนอกและความรู้ความสามารถในการบริหารงานราชการแผ่นดิน เชื่อว่าคนไทยคงไม่ต้องการเห็นผู้นำของตัวเองอยู่ในสภาพที่ต้องมีคนประคองหรือพยุงมารับแขกบ้านแขกเมืองบนเวทีระดับโลกแน่ หลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็ยังไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนไทยได้ แต่ในทางตรงกันข้าม กลับยิ่งสร้างข้อกังขาและนำไปสู่คำถามตามมาอีกมากมาย ว่าสรุปแล้วประเทศจะเดินไปในทิศทางไหน การหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกไม่ได้เพียงพอต่อข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน ยืนยันจากผลสำรวจของเครือข่ายนักวิชาการ เสียงประชาชน แปด มหาวิทยาลัย ร่วมกับ แปด สื่อ ในเรื่อง แปด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี หกห้า ในเรื่อง แปด ปี นายกรัฐมนตรีผลปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ควรดำรงตำแหน่งนายกเกิน แปด ปี คิดเป็น เก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากมีสำนึกรับผิดชอบมากพอ ก็ไม่ควรอยู่รอคำวินิจฉัยปม แปด ปี จากศาลรัฐธรรมนูญ หรือรอให้ใครมาบอก แต่ควรใช้สามัญสำนึก และมีความเกรงกลัวที่จะกระทำผิด บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบ้าง ควรตัดสินใจประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที เพื่อเปิดทางให้รัฐสภา เดินหน้าเลือกนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกให้ประเทศได้มีผู้นำที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานตามวิถีทางประชาธิปไตย ประเทศชาติเสียเวลามามากพอแล้ว เราช้าและล้าหลังไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ประเทศไทยต้องไปต่อ แต่สามปอต้องพอแค่นี้ การมีพลเอกประวิตรรักษาการแทน ยิ่งตอกย้ำซ้ำเติมวิกฤตประเทศ ไม่สามารถก้าวพ้นจากกับดักเผด็จการ สืบทอดอำนาจไว้ได้แม้แต่น้อย นางสาวชยาภากล่าว งานนี้ชะตาขาดของจริงด่วนศาลรัฐธรรมนูญสั่งประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เก้า คน มีมติรับคำร้องกรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลง เนื่องจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบกำหนดเวลาตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีมติ ห้าต่อสี่ เสียงรับคำร้องของฝ่ายค้านไว้พิจารณา และสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้เป็นไปตามมาตรา แปดสิบสอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องต่อประธานแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกว่าสมาชิกภาพของสมาชิกคนใดคนหนึ่งแห่งสภานั้นสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บสาม วงเล็บห้า วงเล็บหก วงเล็บเจ็ด วงเล็บแปด วงเล็บเก้า วงเล็บสิบ หรือวงเล็บสิบสอง หรือมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วงเล็บสาม วงเล็บสี่ วงเล็บห้า หรือวงเล็บเจ็ด แล้วแต่กรณีและให้ประธานแห่งสภาที่ได้รับคำร้อง ส่งคำร้องนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้นั้นสิ้นสุดลงหรือไม่ เมื่อได้รับเรื่องไว้พิจารณา หากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าสมาชิกผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สมาชิกผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย และเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้ว ให้ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งคำวินิจฉัยนั้นไปยังประธานแห่งสภาที่ได้รับคำร้องตามวรรคหนึ่ง ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ไม่กระทบต่อกิจการที่ผู้นั้นได้กระทำไปก่อนพ้นจากตำแหน่ง ถ้าจะเละหมดทุกด้านขนาดนี้ แปด ปี เลิกดื้อด้านที่จะอยู่ต่อเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ในยุคที่มีประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายก ทุกเรื่องอื้อฉาว กลายเป็นเรื่องที่มีเงื่อนงำ ลึกลับ ซับซ้อนพิสดารไปหมด กฎระเบียบข้อกฎหมายต่างๆ กลายเป็นประเด็นที่ต้องมีการตีความ แบบแถสีข้างถลอกเกิดขึ้น ให้เห็นอยู่ตลอดเวลา แปด ปีประยุทธ์ทำให้นายกเถื่อนพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศ เพราะยังคงมีบรรดาลูกสมุนออกมาตีความ ชนิดที่ไม่ได้ห่วงนามสกุลกันเลยสักนิด ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติการทำงาน ก็แท้ตีความว่าสามารถรักษาการได้ และยังมีอำนาจครบถ้วนทุกอย่าง ทั้งปรับครม.ทั้งยุบสภา ทั้งใช้งบประมาณ นี่คือการยุติการทำงานแบบไหนกัน ที่ยังสามารถมีอำนาจในการทำงาน ได้เต็มที่เหมือนเดิม ตกภาษาไทยหรืออย่างไร ถามกันลั่นกับคนชื่อวิษณุ เครืองาม จิตวิญญาณในการเป็นนักกฎหมายยังมีอยู่หรือไม่ ศักดิ์ศรีหรือชื่อเสียงที่เคยมีในอดีต คุ้มแล้วจริงๆหรือกับการทุ่มเทเอาความรู้ทางกฎหมายที่มี มาปกป้องประยุทธ์ขนาดนี้หรือว่าการดำรงอยู่ในตำแหน่งในอำนาจของประยุทธ์คือการดำรงอยู่ในตำแหน่งรองนายก และในอำนาจการเมืองของคนชื่อวิษณุด้วยเช่นกัน แบบนี้เข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ และเป็นเบื้องหลังของแรงผลักดันในการตีความข้อกฎหมายใช่หรือไม่ เกิดอะไรขึ้นกับแวดวงอำนาจผลประโยชน์การเมืองในยุคนี้ช่างน่าเศร้าใจยิ่งนัก ไม่ต่างกับคำถามของสังคมในเวลานี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการตำรวจในยุคคอสอชอเรืองอำนาจ ในยุคที่มีประยุทธ์เป็นนายกที่เมื่อก่อกบฏ ยึดอำนาจสำเร็จก็ประกาศลั่นว่าต้องมีการปฏิรูปตำรวจ ผลงานการปฏิรูปตำรวจคือการมีตำรวจหญิงเส้นสายใหญ่ที่เข้ามารับราชการแบบพิสดาร ที่กำลังเป็นข่าวเช้าโชว์อยู่ในเวลานี้ใช่หรือไม่ อ้างว่าเพราะหญิงคนนี้จบปวสด้านบัญชี ซึ่งสำนักงานตำรวจขาดแคลนจึงต้องเข้ารับมาเป็นกรณีพิเศษ แม้ว่าอายุจะเกินกว่าระเบียบสำนักงานตำรวจ ลองเปิดรับสมัครดูซิวันนี้เลยก็ได้ว่าเปิดรับผู้ที่จบ ปวช ปวส ด้านบัญชี อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี จะมีคนแห่มาสมัครมากมาย กี่พันกี่หมื่นคน เดิมพันเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือเก้าอี้ผบตรเลยก็ได้ เกิดอะไรขึ้นกับวงการตำรวจ วงการทหาร วงการสว จึงมีการใช้เส้นสายกันได้ขนาดนี้ ในขณะที่เด็กจบ ปวช ปวส วิ่งหางานกันอุตลุด หรือนี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในยุคที่มีประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีทำให้ทั้งการเมือง ทั้งสวด่างพร้อย หรือนี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในยุคที่มีประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นรัฐมนตรีกลาโหมทำให้วงการทหารมีเงื่อนงำพิสดาร หรือนี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในยุคที่มีประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่มีการรับคนเข้ามากินภาษีประชาชนแบบพิลึกพิลั่น เละเทะพร้อมกันทั้งหมดเลยหรือ เพราะวันนี้ยังแบะแบะรูดซิปปากกันทุกกรณีไม่รู้ รอตั้งกรรมการสอบอยู่ แปด ปีแล้ว ยังเละเทะขนาดนี้ออกไปเถอะประยุทธ์